เดี๋ยวขออัพ skin ของจีนอตก่อนนะครับ ดูเหมือนว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ดูเหมือนว่าผมจะได้ จักรพรรดิเด็ก เฮ้ยเราได้จักรพรรดิเด็กได้ไงวะ เฮ้ยมันอาจจะเป็นโชคดีก็ได้นะ ลองคิดดูสิ ดูเราได้จักรพรรดิเด็กของแท้ โอ้ดูเหมือนว่า เราขออัพก่อนนะ ว่าแต่เราจะอัพยังไงดีนะ ติ๊กตักติ๊กตัก นี่อัพอย่างนี้ไง มันเราอัพได้อย่างนี้แล้วให้เรา อัพอีกอัพแล้วอัพอีกดูเหมือนว่าอัพไม่ได้แล้วอัพแค่1 ดาวเองอ่ะ ก็จักรพรรดิเด็กอ่ะโอ้โหโอ้โหอัพไปต่อเนื่องเลยจักรพรรดิเด็ก ก็นี่คือความทรงจำของผมนะครับ ก็แบบ งั้นเราไป สู้1 บาทแล้วกัน ก็ โอเค ขอแป๊บหนึ่ง วางจักรพรรดิเด็กไว้ตรงไหนดีไว้ข้างหน้าแล้วกัน โอเค ปึ๊บโอเคเรียบร้อย ก็ต้องตั้ง ยังเนาะตั้งแล้วลืมไปว่าตั้งแล้วขออ่านก่อน โอเคอ่านแล้ว อ่านออกไว้เลย ต่อไปเราก็จะไปสู้บท กันนะครับ ไปสู้บท ก่อนที่เราจะไปสู้บทเราขอรับของก่อน เรารับของเสร็จก่อนนะ รับของแป๊บนึง รับของแป๊บ เราต้องได้ของเร็วๆแน่นอนนั่นไงวะ เราอาจจะได้ก็ได้อ้าวไม่ใช่ไปแบบเป็น อันนี้ก็ได้ชั้นนะแก ลงมาครับลง ก็ โอเคลงไปนี่กัน สู้มาได้คนกลางแน่นอน ว่าแหละ ต้องได้คนกลาง ง่วง นี่ยังไม่ง่วงเลยว่ะ ดูเหมือนว่าคนตัดต่อคลิปจะง่วงนะ
ใช่กูโคตรเหนื่อยเลย เหนื่อยสัสๆเข้าใจไหม
ใช่ไหมคนตัดต่อคลิป เดี๋ยวขอคุยกับคนตัดต่อคลิปก่อนเฮ้ยคนตัดต่อคลิป เหนื่อยไหม
โคตรเหนื่อยเลยเพียงเลย
ทุกคนครับรู้จักคนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยคนตัดต่อคลิปอย่ากวน รู้จักคนนี้หรือเปล่าครับเขาชื่อว่า SCP เอ้ย SC อะไร SCPD เออ แล้วคนตัดต่อคลิปรู้จักคนนี้หรือเปล่าครับ
ไม่รู้จั
ฮะรู้จักคนนี้ไหม
ก
ยังไม่ได้พูดเลยว่าเป็นใคร
เอาเหรอ คิดว่า
อันนี้ก็ยังไม่จบนะ ขอสู้สักหน่อยได้ใช้กระสุนม่อนไหม ไปครับจังหวะนี้ไม่มีใครตายครับ จังหวะนี้อัพให้ จักรพรรดิเด็กใช้อติครับ บึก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 แล้วก็ อันนี้คือคนตัดต่อคลิปครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
เฮียคนตัดต่อที่มันบดกู
บ๊ายบายครับ